สวัสดีครับ วันนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะฮะ เที่ยงแล้วสิ วันนี้ตอนเที่ยงแล้วนะครับ ผมมีภารกิจที่ต้องเดินทางไป เจรจาหนี้นะครับ กับ ธนาคาร แห่งหนึ่งนะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่แถวจตุจักรนะครับ ก็วันนี้มากัน สามคนนะฮะ มีผมด้วยนะ แล้วก็อันนี้ เจ้าของบริษัทผมเองนะ <laughs> งานหน้าแห่งนั้น แล้วก็อันนี้ อันนี้น้องดูแลเคสนะฮะเออช่วย โอเคนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไป คุยกับ เจ้าหนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็เข้าไปพูดคุยแนะนำตัวเฉยๆ แล้วหลังจากนั้นก็เราเสนอแผนเข้าไปนะครับ ยื่นแผนเข้าไปเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาคุยในเรื่องของแผนที่ยื่นเข้าไปนั่นแหละนะครับ ก็จะปรับซ้ายปรับขวาปรับหน้าปรับหลังก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงว่าเจ้าหนี้เขาเห็นควรยังไง หรือว่าเราจะต้องปรับยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องไปคุยกันอีกรอบนึงนะครับ การเจรจาหนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง รีบคุยรีบจบนะ ค่อยๆค่อยๆคุยนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ธนาคารละ แล้วไงก็เดี๋ยวอาจจะไปแวะทานข้าวอ่าร้านข้าวขาหมูอยู่ร้านนึงนะฮะ ซึ่งผมเคยไปทานแล้วก็ นั่งนั่งทานอยู่เฮียเจ้าของร้านก็มาทักทายว่าใช่คุณอู๋หรือเปล่านะ คือแค่ได้ยินเสียงผมเขาก็รู้จักผมแล้ว เดี๋ยวลองดูนะวันนี้ไปนั่งทานข้าวแล้วแกจะจำผมได้อยู่หรือเปล่านะอ่ะโอเค อ่านะครับ ก็ถึงร้านข้าวขาหมูแล้วนะฮะ ในปั๊มปตทนะครับ ตรงหมอชิด อันนี้เฮียเจ้าของแกก็กำลังสับอยู่นะ ผมก็ มาทานครั้งนี้ที่นี่บ่อย ผมมาทานที่นี่บ่อยนะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หลายครั้งแล้วล่ะ หลายครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งที่เท่าไหร่ หลายครั้งแล้วผมมาทานที่เนี่ย เดี๋ยวดูนะว่าจะทานกี่ชามนะฮะวันนี้ ไม่น่าจะพอกินนะเนี่ย ไม่น่าจะพอ ก็ดู รอคิวขึ้นลิฟต์แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ผมจะได้ขึ้นไปตอนกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ลองแลกบัตรกัน แล้วก็เตรียมรอคิวนะ นี่ก็มาถึงตอนบ่ายโมงพอดีนะฮะเนี่ย รอคิวขึ้นลิฟต์ ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ภารกิจ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ายังยุติข้อตกลงกันไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยกันต่อรอบสามรอบสี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหาที่ดื่มกาแฟ ประชุมกันก่อนกลับดีกว่านะฮะ ครับผมก็ กลับออฟฟิศแล้วนะฮะสำหรับ เอ่อคลิปนี้นะฮะสำหรับทริปวันนี้ก็ อาจจะ เป็นการพูดคุยกันครั้งที่สามนะก็ยัง หาข้อยุติไม่ได้นะเราก็ยังต้อง ยื้อก่อนแล้วก็ยังยืนยันในแนวทางที่เราเสนอมาก่อนนะฮะก็เจ้าหนี้ก็ว่าอีกแบบหนึ่งนะฮะลูกหนี้ก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็ขอยืนยันแนวทางของเราก่อนนะแล้วก็ ครั้งที่สี่ก็คงต้องมีในการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะการเจรจาหนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ โอเควันนี้ผมกลับออฟฟิศแล้วครับสวัสดีครับ